คุณผู้ฟังครับ หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว สื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์ ตบหน้าเขมรฉาดใหญ่กลางเวทีโลกได้อย่างไร และตำราพิชัยสงครามฉบับเก่าของเขมรที่เคยใช้ได้ผลมาตลอดทำไมครั้งนี้ถึงพังไม่เป็นท่า เราจะมาขยี้กันให้ชัดๆ เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าสถานะของไทยกับของเขมรบนเวทีโลกตอนนี้มันต่างกันราวฟ้ากับเหว ขอเริ่มที่เหตุการณ์ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเลยครับ ที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสวง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อน แต่ฝั่งไทยเรายืนยันมาตลอดว่าการดำเนินการของเราอยู่ในเขตอธิปไตยของเราชัดเจน ชนวนของเรื่องในครั้งนี้มันเริ่มมาจากการที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราเข้าไปติดตั้งรั้วลวดหนามเพื่อความมั่นคง เป็นเรื่องปกติของการป้องกันชายแดน
ทั้งที่ก็ทำในฝั่งไทยนะคะ ที่บานปลายขนาดนี้มันเป็นแผนที่เขมรวางไว้หรือเปล่าคะเหมือนที่เคยทำในอดีต
ถูกต้องเลยครับ นี่มันคือสูตรสำเร็จของเขมรเลย ตำราพิชัยสงครามฉบับฮุนเซนที่ใช้หากินมาหลายสิบปี ขั้นตอนหลักๆมีอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง คือเริ่มจากการสร้างเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน เช่น แอบมาทำถนนใกล้ๆพื้นที่พิพาท หรือทำพฤติกรรมกวนประสาททหารไทย เพื่อล่อให้เราใช้กำลังทหารตอบโต้กลับไปแรงๆ เป้าหมายของเขาคือการข้ามขั้นตอนการแก้ปัญหาในระดับพื้นที่ แล้วลากเรื่องไปสู่เวทีโลกทันที ไม่ว่าจะศาลโลกหรือ ยู เอ็น เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองเป็นประเทศเล็กๆ ที่โดนเพื่อนบ้านรังแก
ค่ะ
ขั้นที่สองคือการใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์นี่กลยุทธ์หลักของเขาเลย ส่งผู้หญิง เด็ก หรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ออกมาเป็นแนวหน้า เพื่อให้ทหารเราลำบากใจที่จะจัดการ และถ้ามีการปะทะเกิดขึ้น เขาก็จะได้ภาพสวยๆ ไปโฆษณาชวนเชื่อว่าเราทำร้ายพลเรือนผู้บริสุทธิ์ อย่างในครั้งนี้เขาก็ขนคนมาประมาณ สองร้อย คน และขั้นสุดท้ายคือการบิดเบือนภาพเหตุการณ์ พอเรื่องเกิดขึ้นปุ๊บ เขาจะรีบชิงแถลงข่าวก่อนเลย กล่าวหาเราว่ารุกล้ำอธิปไตย ใช้ความรุนแรงกับพลเรือน แล้วก็รีบส่งจดหมายไปฟ้องเลขาธิการ ยู เอ็น ทันที และที่ผ่านมาไทยเราก็มักจะเดินตามเกมที่เขาวางไว้ คือพอเขายุยุมา เราก็ส่งทหารเข้าไปเผชิญหน้า มันเข้าทางเขาในการสร้างภาพว่าการรุกของไทยทำให้เรื่องราวที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกมันไม่ใช่ความจริง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับ ความพยายามสร้างความวุ่นวายในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ฝั่งเขมรขนคนมาประมาณ สองร้อย คน แต่พวกเขาไม่ได้มามือเปล่า พกทั้งท่อนไม้ ก้อนหิน แล้วก็ลงมือทำร้ายเจ้าหน้าที่เราก่อนเลย
แต่ฝั่งไทยเราก็ไม่ยอมเดินตามเกมเขมรแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ เราปรับยุทธศาสตร์ในการรับมือครั้งนี้ แทนที่เราจะส่งทหารออกไปประจันหน้าตามที่เขมรคาดหวัง เราเลือกที่จะใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนหรือขอฝอของตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเข้าไปจัดการแทน นี่แหละจุดเปลี่ยน จากความขัดแย้งทางทหาร กลายเป็นปัญหาการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไทยเราต้องอดทนอดกลั้นอยู่ถึงที่สุด พยายามเจรจาพูดคุยก่อน แต่เมื่อการเจรจาล้มเหลว และเจ้าหน้าที่ถูกทำร้าย เราจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมฝูงชน เช่นก๊าซน้ำตา และกระสุนยาง ซึ่งทุกขั้นตอนเราย้ำอยู่เสมอว่า เป็นไปตามหลักสากล และเป็นไปตามแนวปฏิบัติที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ที่ใช้อุปกรณ์พิเศษเท่าที่จำเป็น และไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ไทยเราเน้นป้องกันเจ้าหน้าที่เป็นหลัก และระงับเหตุจลาจลตามมาตรฐานโลก
ให้ประชาคมโลกได้เห็นไปเลยค่ะว่าไทยเราไม่ใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
ถูกต้องที่สุดครับ มาต่อกันที่เรื่องของสำนักงานข่าวรอยเตอร์ ซึ่งเป็นสื่อที่ทั่วโลกให้ความเชื่อถือ ตอนนี้เขาเป็นเหมือนกรรมการบนเวทีที่ชูมือให้ไทยเราเป็นผู้ชนะเลยครับ การรายงานข่าวของรอยเตอร์เนี่ยเป็นกลางยึดตามข้อเท็จจริง และมันไปตรงกับคำชี้แจงของฝั่งไทยทุกอย่าง และหมัดน็อกที่ส่งเขมรลงไปนอนกองก็คือประโยคทองที่รอยเตอร์ใช้รายงานข่าว ซึ่งประโยคนี้ถูกนำไปใช้ต่อโดยสื่อทั่วโลก บอกว่าการใช้กำลังของไทยนั้นเป็นการตอบโต้การยั่วยุจากผู้ประท้วงชาวเขมรราว สองร้อย คน ซึ่งบางส่วนได้ขว้างปาท่อนไม้ ก้อนหิน และยิงหนังสติ๊กใส่เจ้าหน้าที่ไทยจนได้รับบาดเจ็บ
อือหือชัดเจนค่ะ มันต่างจากที่เขมรพยายามสร้างเรื่องบอกชาวโลกเลย
ต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละขั้วครับ ประโยคของรอยเตอร์เนี่ยมันบอกโลกได้หลายอย่างหนึ่งก็คือการกระทำของเราเป็นการตอบโต้ ไม่ใช่การเริ่มใช้ความรุนแรง สอง มันระบุชัดเจนว่าฝั่งเขมรคือผู้ยั่วยุ และ สาม มันบอกเลยว่าคนที่เขมรอ้างว่าเป็นพลเรือนผู้รักสงบของเขา มีอาวุธอยู่ในมือ มันทำลายเรื่องเล่าของเขมรที่ว่าถูกไทยรังแกจนแหลกละเอียดไปเลยครับ ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของรอยเตอร์และสื่อสากลที่อ้างอิงจากเขา การกระทำของตำรวจไทยจึงไม่ใช่ความรุนแรง แต่เป็นการป้องกันและการบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมสถานการณ์ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝั่งเขมรคือการประท้วงที่ใช้ความรุนแรง มันไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบอย่างที่เขมรกล่าวอ้าง
แล้วท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเขาก็ออกแถลงการณ์ตามสไตล์ทางการทูตนะฮะ คือเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายอดทนอดกลั้น และแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี ฟูดูเผินๆเหมือนจะวางตัวเป็นกลาง แต่เราต้องอ่านระหว่างบรรทัด และดูบริบทด้วยครับ เพราะไทยเราเนี่ยมีสถานะเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกานอกกลุ่มนาโต้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สถานะนี้มันคือสิทธิประโยชน์มหาศาลด้านความมั่นคง การค้าอาวุธ นี่แหละครับสัญลักษณ์ของความเป็นพันธมิตรที่ลึกซึ้ง
แล้วกับเขมรล่ะคะ
ในทางกลับกันสหรัฐหวาดระแวงเขมรมาตลอดครับ ทั้งเรื่องการปกครองแบบเผด็จการ การละเมิดสิทธิมนุษยชน และที่สำคัญคือการไปสวามิภักดิ์กับจีน สหรัฐคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขมรเป็นว่าเล่นเลย ทั้งข้อหาคอร์รัปชันและพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ แถมเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรยังเป็นหนึ่งใน สามสิบหก ประเทศ ที่ถูกพิจารณาให้จำกัดการเดินทางเข้าสหรัฐด้วย ถึงแม้แถลงการจะดูเป็นกลาง แต่สหรัฐเขายืนข้างไทยเรา ซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาอยู่แล้วครับ เขาไม่ได้มองว่าเราเป็นผู้รุกราน แต่มองว่าเรากำลังป้องกันตัวเองจากเขมรที่ไว้ใจไม่ได้
ความน่าเชื่อถือมันต่างกันค่ะ แล้วทำไมจู่ๆโลกถึงตาสว่างมองเห็นปัญหาภายในของเขมรได้ชัดเจนขนาดนี้คะ
ก็เพราะว่าตอนนี้สภาพของเขมรมันเหมือนเรือที่กำลังจะจมอยู่รอมร่อ ปัญหาภายในของเขมรมันปิดไม่มิดอีกต่อไปครับ โลกไม่ได้เพิ่งตาสว่าง แต่โลกเห็นปัญหาของเขมรมานานแล้ว และการกระทำที่ก้าวร้าวครั้งนี้มันยืนยันได้เลยว่า เรือลำนี้มันรั่วจริง ๆ ปัญหาแรกเลยคือเรื่องความชอบธรรมของผู้นำ การสืบทอดอำนาจจากฮุนเซนไปสู่ฮุนมาเน็ตเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในสายตาชาวโลกมันไม่ใช่การเลือกตั้ง แต่เป็นการแต่งตั้งรัชทายาทในระบอบเผด็จการ เพราะเขาเล่นตัดสิทธิพรรคฝ่ายค้านหลักไม่ให้ลงแข่ง
ค่ะ
สิ่งนี้มันทำให้รัฐบาลใหม่ของฮุนมาเน็ตขาดความชอบธรรมอย่างรุนแรงในสายตาประชาคมโลกครับ แม้เขาจะเรียนจบถึงเวสต์พอยต์แต่อำนาจของเขาก็มาจากการสืบทอด ไม่ใช่เสียงของประชาชน พอผู้นำขาดความชอบธรรมในภายใน ก็ต้องหาเรื่องสร้างศัตรูภายนอก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และปลุกกระแสชาตินิยม และไทยเราก็คือศัตรูที่ใกล้ที่สุด ที่เขาจะชี้เป้าเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเอง ดูเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง
นอกจากปัญหาการเมืองแล้วเรื่องเศรษฐกิจของเขาก็ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันนะคะ
หนักมากครับ เรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตเลยทีเดียว เศรษฐกิจเขมรกำลังเผชิญกับปัญหา ทั้งหนี้ของจีน ซึ่งที่ผ่านมาเศรษฐกิจเขาโตได้เพราะเงินลงทุนจากจีนเป็นหลัก แต่ตอนนี้จีนเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจเหมือนกัน เลยลดการลงทุนในเขมรลงฮวบฮาบเลย ไม่มีเงินกู้ใหม่ๆให้เลยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟองสบู่อสังหาที่จีนไปสร้างไว้ก็แตกโพละเลย ทิ้งให้เมืองอย่างซีหานุวิลเนี่ยกลายเป็นเมืองที่มีตึกสร้างไม่เสร็จเป็นพันๆ
จริงเลยค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอนะ ตอนนี้เขมรเนี่ยมีหนี้สินล้นพ้นตัว มีระดับหนี้ครัวเรือนต่อรายได้ที่สูงที่สุดในโลก คนส่วนใหญ่เป็นหนี้เพื่อความอยู่รอด หนี้จากไมโครไฟแนนซ์อย่างเดียวก็ปาเข้าไปกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท เกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ทั้งประเทศเลยครับ แล้วพอเงินลงทุนที่ถูกกฎหมายหดหายไป รัฐบาลเขมรก็หันไปพึ่งพารายได้จากแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติที่คุมโดยมาเฟียจีน ซึ่งแก๊งพวกนี้ก็ไปตั้งฐานอยู่ในเขมรนี่แหละ และแน่นอนว่ามันทำให้สหรัฐยิ่งไม่พอใจ และออกมาตรการคว่ำบาตรที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆครับ
ย่ำแย่ไปหมดเลยค่ะ แล้วในเวทีการทูตล่ะคะท่าทีเขมรนี่เป็นยังไงบ้าง
ในทางการทูตระบอบฮุนถูกมองว่าตีสองหน้ามาตลอดเลยครับ ปากก็พยายามจะทำดีกับอเมริกาและโลกตะวันตก แต่ลับหลังกลับเปิดประตูให้จีนเข้ามาใช้ประเทศตัวเองเป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ อย่างฐานทัพเรือเรียมนะครับ ถึงเขมรจะบอกว่าฐานทัพนี้เปิดให้ทุกชาติเข้ามาใช้ได้ แต่ภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานจากทั่วโลกยืนยันตรงกันว่าจีนเป็นคนออกเงินให้ทั้งหมดในการขยายฐานทัพ และได้รับสิทธิพิเศษในการนำเรือรบเข้ามาใช้ในระยะยาว พูดง่ายๆคือมันกลายเป็นฐานทัพของจีนไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ทำให้สหรัฐโกรธมาก เพราะมองว่าเป็นการคุกคามความมั่นคงในภูมิภาคโดยตรง
อ๋อ สหรัฐเขาถึงไม่เคยมองระบอบฮุนในฐานะพันธมิตรเลยสินะคะ
ใช่แล้วครับ เขามองว่าเป็นรัฐบริวารของจีน และสหรัฐเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างเนื้อร้ายในเขมร ใช้มาตรการคว่ำบาตรที่พุ่งเป้าไปที่เครือข่ายคอร์รัปชันและแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงของเขมรสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
แล้วพวกองค์กรระหว่างประเทศเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เขาก็ตอกย้ำภาพที่เราเห็นเลยแหละครับ อย่างสถาบันคลังสมองที่ทรงอิทธิพลอย่าง The Heritage Foundation เขาขุดประวัติของฮุนเซน ว่าเป็นอดีตผู้บัญชาการกองพันของเขมรแดง และรัฐบาลของเขาก็มีที่มาจากพรรคคอมมิวนิสต์ที่เวียดนามหนุนหลัง ดังนั้นการที่เขมรกลับไปเป็นรัฐเผด็จการพรรคเดียว มันเลยไม่ใช่เรื่องน่าแปลก ส่วนองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch ก็ทำรายงานแฉการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขมรมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการอุ้ม การทรมาน การยึดที่ดินของชาวบ้าน และการทำลายล้างพรรคฝ่ายค้านอย่างเป็นระบบ รายงานพวกนี้ถูกส่งไปถึงรัฐบาลชาติตะวันตกทั่วโลก มันเลยมีผลโดยตรงต่อการกำหนดนโยบายคว่ำบาตรเขมรครับ
งั้นตอนนี้สถานะของไทยกับเขมรบนเวทีโลกนี่มันแตกต่างกันมากเลยสินะคะ
ถูกเผงเลยครับ ตอนนี้สถานะของไทยเราบนเวทีโลกเนี่ยแข็งแกร่งมาก เราคือมหาอำนาจในอาเซียน และที่สำคัญคือเราคือพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกานอกกลุ่มนาโต มันทำให้เรามีความน่าเชื่อถือสูงในสายตาประชาคมโลก ส่วนในทางกลับกันสถานะของเขมรเนี่ยคือรัฐบริวารที่โดดเดี่ยวในทางการเมือง ถูกมองว่าเป็นรัฐเผด็จการพรรคเดียวที่ขาดความชอบธรรม ในทางเศรษฐกิจเขมรคือรัฐที่กำลังจะล้มละลาย ต้องพึ่งพารายได้จากธุรกิจสีเทาและเงินช่วยเหลือจากจีนที่น้อยลงทุกวันทุกวัน และในทางการทูตเขมรคือตัวแทนของจีน ที่ยอมสละอธิปไตยของตัวเองเพื่อความอยู่รอดของระบอบการปกครอง
อ๋อค่ะ
ไทยเรากินขาดทุกด้านครับตอนนี้ และชัยชนะครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาจากกำลังรบเลยครับ แต่มาจากความเด็ดขาด ความโปร่งใส และการปฏิบัติตามหลักสากล ไทยเราเลือกที่จะไม่ใช้ความรุนแรง แต่ใช้การบังคับใช้กฎหมาย ทุกการกระทำของเราสามารถอธิบายต่อชาวโลกได้ เรื่องเล่าของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงที่สื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์ให้การยืนยัน และเรามีความน่าเชื่อถือที่เราสะสมมานานหลายปีบนเวทีโลก ส่วนเขมรนี่เทียบไม่ติด เพราะการกระทำของเขาคือการยั่วยุ เขาไม่มีความน่าเชื่อถือใด ๆ เหลือให้โลกต้องหันไปรับฟังอีกแล้ว กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและเหม่นสวัสดีครับ